สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอะไรลูก
ขวัญเกษตร บุญเลิศ
มาดูหญ้าสวยกันนะคะ ตอนนี้ปลูกได้ประมาณ1 เดือน อันนี้หญ้าบอมมาซ่าค่ะ สวยมากเลย ลำต้นจะสวยงามขนาดนี้
ได้ประมาณ ราคาแล้วเฮ้ย
1 เดือน ความสูง เอวพอดีค่ะ ความสูงของหญ้า ต้นหนึ่งเกี่ยวได้1 กำ เกี่ยวไปให้วัวค่ะ ปลูกไว้ให้วัว อันนี้ปลูกได้เดือนหนึ่งเราก็เกี่ยว ต้นพอดีกำลังสวย กำลังอวบใหญ่ สวยมากค่ะ อันนี้ปลูกแปลงเล็กๆใกล้บ้าน แปลงใหญ่จะสวยกว่านี้ แต่ตัวนี้ให้ดูแปลงเล็กๆก่อน พื้นที่นิดนึงแต่เราจะปลูก เพราะปลูกไว้แล้วจะเกี่ยวไปให้วัว นี่ค่ะต้น เกี่ยวเสร็จเราก็ใส่ปุ๋ยอีก แล้วเราก็จะเกี่ยวได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเมล็ด ปลูกที่หน้าบ้านค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ ปรึกษาได้ค่ะที่เบอร์อยู่ข้างล่าง สนใจเมล็ดพันธุ์ สนใจเมล็ดพันธุ์หญ้าอะไรก็ได้ค่ะ อันป้าตาตั้ม พีแคททูรัม กินีสีม่วงมอมมาซ่า คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วจะลงคลิปใหม่ให้ดูค่ะ